ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัยกันนะครับ บริษัทอย่าง Huawei บริษัทที่ถูกเคยมองว่าใกล้จะล้มไปแล้วนะครับในช่วงเวลาหนึ่งที่ถูกมหาอำนาจของโลกอย่างอเมริกาเนี่ยกดดันทุกวิถีทางนะครับ ตัดแขนตัดขาทางเทคโนโลยีจนแทบจะขยับไม่ได้ ผมว่าแทบไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าพวกเขาจะกลับมายืน แล้วก็โอ้โหการมาเป็นมหาอำนาจทางด้านเทคโนโลยีได้อีกครั้งนะครับ เราเห็น product ใหม่ๆมากมายของ Huawei นะครับว้าวมากๆนะครับ หน้าจอพับหลายทบ หน้าจอความละเอียดสูงชิปที่มันสู้กับมือถือเรือธงค่ายอื่นๆได้แบบสบายๆ วันนี้จะมาชวนคุยย้อนรอยมหากาพย์การต่อสู้ของยักษ์ใหญ่จากจีนแห่งนี้นะครับ ที่พอสามารถเปลี่ยนวิกฤตที่เกือบจะล้มละลายให้กลายเป็นการฟื้นชีพที่ถือได้ว่าสั่นสะเทือนไปทั่วโลกในตอนนี้ เรื่องราวของหัวเว่ยทั้งยุครุ่งโรจน์การล่วงลงมา และสามารถกลับมาทวงบัลลังก์ได้อีกครั้ง มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจ นักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของหัวเว่ยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าโอ้โหมันเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจมากๆจากประเทศจีน ถูกตัดแข้งตัดขาถูกแบนทุกอย่างแต่ ในวันนี้เนี่ยพวกเขาสามารถกลับมาได้อีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ มันมีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากนะครับ มันเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 2023 ที่จู่ๆเนี่ยบนเว็บไซต์ของ Huawei ก็มีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่โผล่ขึ้นมาวางขายแบบเงียบๆ ไม่มีงานเปิดตัวไม่มีงานแถลงข่าว และชื่อของรุ่นนี้ก็คือ Huawei Mate 60 Pro ตอนแรกคนในวงการเทคโนโลยีก็แค่แปลกใจนะครับ แต่พอเครื่องล็อตแรกถูกส่งไปถึงมือเหล่านักรีวิวต่างๆเนี่ยความแปลกใจก็กลายเป็นความช็อก เพราะข้างในมือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันมีชิปที่ชื่อว่า Kirin 9000S ซ่อนอยู่ ชิปตัวนี้เนี่ยไม่ได้แค่ชิปธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือชิป 5G ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยระดับ 7 นาโนเมตร ซึ่ง ถ้าว่ากันตามหลักจริงๆแล้วในตอนนั้นนะครับ ชิปตัวนี้เนี่ยหัวเว่ยไม่ควรที่จะมีอยู่ เพราะว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2019 หัวเว่ยตกเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลสหรัฐที่มองว่าบริษัทแห่งนี้เนี่ยเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ อเมริกาเลยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดใส่ชื่อหัวเว่ยเข้าไปใน list ที่เรียกว่า Entity List พูดง่ายๆก็คือการแบนห้ามบริษัทอเมริกันทุกเจ้าทำธุรกิจกับหัวเว่ย ผลลัพธ์ก็คือหัวเว่ยถูกตัดขาดจากเทคโนโลยีสำคัญ ทั้งซอฟต์แวร์อย่าง Google Mobile Service และที่หนักที่สุดก็คือ ถูกตัดขาดจากโรงงานผลิตชิปที่ใช้เทคโนโลยีของอเมริกา ก็คือการโดนลูกคาดทางเทคโนโลยีแบบเต็มๆเลยนะครับในตอนนั้น เป้าหมายของอเมริกาก็เพื่อจะสกัดไม่ให้ Huawei สามารถผลิตสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์ high-end ได้อีกต่อไป ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับ ผมเองเนี่ยก็เป็นแฟนของ Huawei ยุคหนึ่งเนี่ย Huawei กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทที่ผลิตมือถืออันดับหนึ่งของโลกได้แล้วนะครับในตอนนั้น โอ้โห ยุคนั้นเนี่ยมือถือ Huawei ดังมากๆ มีการร่วมมือกับค่ายกล้องชื่อดังอย่างไลกานะครับ แล้วก็โอ้โห มือถือของพวกเขาเนี่ยขายดีมากๆนะครับ จนใกล้จะแซงพวก Samsung Apple แล้วด้วยซ้ำคำถามสำคัญก็คือชิป Kirin 9000S ที่มันดูล้ำสมัยและใช้เทคโนโลยี 7 นาโนเมตร มันโผล่มาได้ไงนะครับ ซึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ในการ comeback ของพวกเขานะครับ และก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ ขอย้อนกลับไปทำความรู้จักกับชายที่เป็นทั้งผู้ก่อตั้งและจิตวิญญาณของหัวเว่ยก่อนนะครับ เขาก็คือเหริน เจิ้งเฟย ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ CEO สไตล์ซิลิคอนวัลเลย์ที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน แต่เขาคือคนที่ถูกหล่อหลอมมาจากยุคที่ยากลำบากที่สุดของจีน เขาเกิดในปี 1944 ในครอบครัวครูที่ยากจนในมณฑลกุ้ยโจว ชีวิตวัยเด็กของเขาคือความขาดแคลนนะครับ และต้องผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมมาอย่างยากลำบากเป็นอย่างมาก ประสบการณ์ที่ต้องทนสู้กับความลำบากนี้เนี่ยในภาษาจีนมันมีคำเฉพาะที่เรียกว่าชื่อคูและปรัชญาตัวนี้นี่เองนะครับได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของทั้งตัวเขาและบริษัทหัวเว่ยในเวลาต่อมา อาชีพแรกของเหริน เจิ้งเฟยเองเนี่ยไม่ใช่นักธุรกิจนะครับ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นทหารในหน่วยวิศวกรรมของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน บทบาทของเขาก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ซึ่งมันได้ปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยการวางกลยุทธ์และการจัดการโครงการใหญ่ๆให้กับเขาอย่างลึกซึ้งมากๆ และพอออกจากกองทัพเขาก็มาที่เมืองเซินเจิ้น และในปี 1987 ก็ได้ก่อตั้งหัวเว่ยขึ้นมาด้วยเงินทุนแค่ประมาณ 5,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ ธุรกิจแรกของหัวเว่ยตอนนั้นเนี่ยเป็นแค่ตัวแทนจำหน่าย โดยเอาตู้สาขาโทรศัพท์จากฮ่องกงมาขายต่อในจีน แต่จุดเปลี่ยนแรกมันก็มาถึงนะครับเมื่อบริษัทที่ฮ่องกงถูกขายกิจการและยกเลิกสัญญากับหัวเว่ยดื้อๆนะครับทำให้บริษัทไม่มีอะไรที่จะขาย ในตอนนั้นเหริน เจิ้งเฟยตัดสินใจครั้งสำคัญว่าถ้าไม่มีใครสร้างให้เนี่ยตัวเขาก็ต้องสร้างมันขึ้นมาเองนะครับ หัวเว่ยทุ่มเงินทั้งหมดที่มีไปกับการวิจัยและพัฒนา และในปี 1993 พวกเขาก็สร้างสวิตช์โทรศัพท์ดิจิตอลของตัวเองสำเร็จ ซึ่งเขาสามารถทำมันได้ดีด้วยนะครับ มีคุณภาพ แถมราคายังถูกกว่าของต่างชาติถึง 2 ใน 3 ทำให้หัวเว่ยแจ้งเกิดในตลาดจีนได้สำเร็จ และที่สำคัญที่สุดก็คือ วิกฤตครั้งนั้นเนี่ยได้สร้าง DNA ข้อแรกให้กับบริษัทนั่นก็คือ การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี คือหนทางรอดเดียวที่มี และพอตั้งหลักในบ้านได้แล้วเนี่ยหัวเว่ยก็เริ่มมองออกไปนอกประเทศจีน พวกเขาใช้กลยุทธ์ที่เฉียบคมมากๆ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากทฤษฎีการทหารของเหมาเจ๋อตง นั่นก็คือป่าล้อมเมืองก็คือใช้ชนบทล้อมเมืองนั่นเอง แทนที่จะไปชนกับยักษ์ใหญ่อย่างอีริกสันหรือนอร์เทลในตลาดยุโรปกับอเมริกาซึ่งหน้านะครับหัวเว่ยเลือกที่จะไปบุกตลาดที่คนอื่นมองข้ามอย่างเช่นในรัสเซียแอฟริกาตะวันออกกลางและละตินอเมริกา สิ่งที่ Huawei ทำมี 2 อย่างหลักๆ ก็คือ 1. ขายอุปกรณ์ในราคาที่ถูกกว่าคู่แข่งมากๆ และ 2. ให้บริการลูกค้าในระดับที่เรียกว่ายอมตายถวายชีวิตเลยนะครับ มันมีเรื่องเล่ากันว่าวิศวกรของหัวเว่ยเนี่ยเคยไปสร้างสถานีฐานบนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงถึง 6,500 เมตร หรือตอนที่เกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นในปี 2011 ทีมของหัวเว่ยก็เป็นทีมแรกๆนะครับที่ลงพื้นที่ไปกู้ระบบสื่อสารทันที ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรที่ทุ่มเทแบบสุดตัวนี้เนี่ยถูกเรียกว่าวัฒนธรรมหมาป่าหรือ Wolf Culture นะครับที่เน้นการทำงานเป็นทีมและดุดันไม่ยอมแพ้ และเมื่อพวกเขาสามารถยึดชนบททั่วโลกได้แล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาเข้าตีเมืองนั่นคือตลาดยุโรปนั่นเอง Huawei ก็ไม่ได้เข้าไปแบบลดราคาอย่างเดียวนะครับ แต่เข้าไปแบบเป็นพันธมิตรไปตั้งศูนย์วิจัยร่วมกับ Vodafone Orange ช่วยพัฒนาเทคโนโลยีให้ลูกค้าโดยเฉพาะ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของวงการโทรคมนาคมในยุโรป เมื่อธุรกิจโครงข่าย B2B แข็งแกร่ง และสร้างกระแสเงินสดมหาศาล Huawei ก็เริ่มภารกิจที่ท้าทายที่สุดนั่นก็คือ การบุกตลาดผู้บริโภคหรือ B2C นะครับ หรือก็คือตลาดสมาร์ทโฟนนั่นเอง การเริ่มเห็นมือถือซีรีส์ P ที่เน้นกล้องสุดเทพจากการจับมือกับแบรนด์กล้องระดับตำนานอย่างไลกาหรือซีรีส์ Mate ที่บุกเบิกมือถือจอใหญ่แบตอึด แต่อาวุธลับที่สำคัญที่สุดที่ทำให้หัวเว่ยทะยานขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์กับ Apple และ Samsung ได้ ก็คือการที่พวกเขามีชิปประมวลผลเป็นของตนเอง นั่นก็คือชิป Kirin ที่พัฒนาโดยบริษัทลูกที่ชื่อว่า HiSilicon การที่พวกเขาออกแบบและผลิตชิปเองได้เนี่ยทำให้หัวเว่ยไม่ต้องพึ่งพาใคร และสามารถสร้างมือถือที่มีประสิทธิภาพโดดเด่นกว่าคู่แข่งได้นะครับ และในปี 2018 หัวเว่ยก็พังอาจขึ้นมาเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนเบอร์ 2 ของโลกแซงหน้า Apple ได้สำเร็จ แต่แล้วในตอนที่พวกเขากำลังจะก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วนะครับ มันก็เกิดพายุใหญ่ขึ้น รัฐบาลสหรัฐมองว่าการเติบโตของหัวเว่ยคือภัยคุกคาม พวกเขากลัวว่าอุปกรณ์ของหัวเว่ยเนี่ยอาจจะมี backdoor ให้รัฐบาลจีนเข้ามาสอดแนมได้ และกฎหมายของจีนเนี่ยก็อาจจะบังคับให้บริษัทต้องร่วมมือกับหน่วยงานข่าวกรอง ซึ่งทางหัวเว่ยเองก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอด จนกระทั่งปี 2019 สหรัฐก็ได้ปล่อยหมัดน็อกเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยการประกาศใส่ชื่อหัวเว่ยใน Entity List เรียกได้ว่าผลกระทบมันรุนแรงมากๆนะครับ เพราะว่าเสาหลัก2ต้นของหัวเว่ยพังลงมาแทบจะทันทีนะครับ เสาต้นแรกก็คือซอฟต์แวร์ การถูกแบนทำให้มือถือหัวเว่ยรุ่นใหม่ๆไม่สามารถใช้บริการของ Google หรือ GMS ได้นะครับ ให้ลองนึกภาพว่าเราซื้อมือถือมาแต่ไม่มี Play Store ไม่มี Google Maps ไม่มี YouTube สำหรับคนนอกประเทศจีนเนี่ยมันก็แทบจะกลายเป็นที่ทับกระดาษดีๆนี่เองนะครับ ธุรกิจสมาร์ทโฟนของหัวเว่ยนอกประเทศจีนจึงพังทลายลงในชั่วข้ามคืน เสาหลักต้นที่ 2 ก็คือฮาร์ดแวร์ อเมริกาได้ออกกฎเพิ่มเติมนะครับ ห้ามไม่ให้โรงงานผลิตชิปไหนในโลกที่ใช้เทคโนโลยีของอเมริกา ผลิตชิปที่ออกแบบโดยหัวเว่ยได้ นั่นหมายความว่าโรงงานอย่าง TSMC ที่เคยผลิตชิป Kirin ให้เนี่ยก็ไม่สามารถทำให้ได้อีกต่อไป เส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของสมาร์ทโฟน Huawei ก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ความขัดแย้งเนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นที่เมิ่งหวันโจว CFO ของ Huawei และเป็นลูกสาวของเหรินเจิ้งเฟิง ถูกจับกุมที่แคนาดานะครับตามหมายจับของสหรัฐ เรื่องนี้เนี่ยมันยิ่งโหมไฟให้ความแค้นกลายเป็นเรื่องระดับชาติและระดับบุคคลมากขึ้นนะครับ ณ จุดนั้นเองเนี่ยทุกคนคิดว่าหัวเว่ยคงจบแล้วแน่ๆ อาณาจักรที่สร้างมากว่า 30 ปีกำลังจะล่มสลาย แต่เมื่อหลังชนฝานเหริน เจิ้งเฟยส่งสารถึงพนักงานทุกคนนะครับว่าเป้าหมายของบริษัทตอนนี้ไม่ใช่การครองโลกอีกต่อไป แต่เป็นแค่การเอาชีวิตรอด และนี่คือจุดเริ่มต้นของแผนการที่มันบ้าบิ่นที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเทคโนโลยี มีเอกสารภายในที่หลุดออกมาที่ถูกเรียกว่า Project Delete อเมริกาหรือโครงการลบอเมริกาทิ้ง วัตถุประสงค์ก็คือกำจัดเทคโนโลยีทุกอย่างของอเมริกาออกจากผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้หมด แล้วสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของเขาเอง หลังจากนั้นหัวเว่ยก็ได้เปิดสงคราม 3 แนวรบเพื่อความอยู่รอดของพวกเขานะครับ แนวรบที่ 1 ก็คือซอฟต์แวร์ ในเมื่อใช้ Google ไม่ได้ พวกเขาก็สร้างระบบปฏิบัติการของตัวเองขึ้นมาเลย นั่นก็คือ HarmonyOS ตอนแรกเนี่ยหลายคนก็ปรามาสนะครับว่าใครจะมาใช้ แต่ด้วยแรงสนับสนุนจากคนในชาติ HarmonyOS ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนในปี 2024 ส่วนแบ่งการตลาดในจีนเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปถึง 17% แซงหน้า iOS ของ Apple ได้เป็นครั้งแรก และพวกเขาก็กำลังจะปล่อยเวอร์ชั่นต่อไปที่ตัดขาดจาก Android โดยสิ้นเชิง แนวรบที่ 2 ก็คือฮาร์ดแวร์ นี่คือส่วนที่ทำให้โลกต้องทึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าการเปิดตัว Mate 60 Pro พร้อมกับชิป Kirin 9000S ที่พูดถึงไปในตอนต้นนะครับ มันคือคำตอบของแนวรบนี้นะครับ ชิปตัวนี้เนี่ยไม่ได้ผลิตจากโรงงานระดับโลกอย่าง TSMC แต่ผลิตโดย SMIC บริษัทเซมิคอนดักเตอร์ของจีนเอง ความท้าทายก็คือจีนถูกแบนไม่ให้ซื้อเครื่องจักรผลิตชิปที่ล้ำสมัยที่สุด ที่เรียกว่า EUV จากบริษัท ASML ของเนเธอร์แลนด์ แต่ SMIC ก็หาทางผลิตชิป 7 นาโนเมตรได้สำเร็จโดยใช้เครื่องจักรรุ่นเก่าที่เรียกว่า DUV มันเหมือนกับการพยายามวาดภาพที่ละเอียดมากๆ ด้วยพู่กันอันใหญ่แทนที่จะเป็นพู่กันอันเล็กๆ มันทำได้ยากกว่า ต้นทุนสูงกว่า และมีของเสียเยอะกว่า แต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำมันสำเร็จ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า คุณปิดล้อมเราได้ แต่คุณไม่สามารถหยุดเราได้สำหรับแนวรบที่ 3 ก็คือการกระจายความเสี่ยงนะครับ หัวเว่ยรู้ดีว่าธุรกิจมือถือมันเปราะบาง พวกเขาก็เลยเททรัพยากรไปบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่พึ่งพาชิปจากอเมริกามากนัก เช่น หัวเว่ยคลาวด์ธุรกิจ AI และที่ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือโซลูชันสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะหรือ IAS หัวเว่ยไม่ได้ผลิตรถยนต์เองนะครับ แต่ทำตัวเป็นสมองให้กับค่ายรถยนต์อื่นๆ พัฒนาตั้งแต่ระบบปฏิบัติการในรถไปจนถึงระบบขับขี่อัตโนมัติที่มันล้ำสมัย ซึ่งเราจะเห็นได้จากรถยนต์แบรนด์ AITO และ Luxeed ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายในจีน และธุรกิจส่วนนี้เนี่ยก็เริ่มทำกำไรมหาศาลให้กับบริษัท การปรับตัวทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการตัดสินใจที่เจ็บปวดแต่ชาญฉลาดมากๆ นั่นก็คือการขายแบรนด์ลูกอย่าง Honor ออกไปในปี 2020 เพื่อเอาเงินสดก้อนใหญ่มาราวๆ 15,000 ล้านดอลลาร์เพื่อเป็นทุนในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าหัวเว่ยจะกลับมาชนะแล้วคำตอบมันก็ดูเหมือนจะใช่นะครับแต่เป็นชัยชนะที่ต้องแลกมาด้วยต้นทุนมหาศาลและอนาคตพวกเขาก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แม้รายได้จะกลับมาเติบโตแต่กำไรของบริษัทเนี่ยกลับลดลงอย่างมากนะครับเพราะต้นทุนในการวิจัยและพัฒนาและการสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองเนี่ยมันสูงลิบลิ่วนะครับรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่ในประเทศจีนเป็นหลักทำให้เปราะบางต่อเศรษฐกิจในประเทศและที่สำคัญที่สุดก็คือช่องว่างทางเทคโนโลยีมันยังคงมีอยู่จริงนะครับแม้พวกเขาจะสร้างชิป 7 นาโนเมตรได้แต่ตอนนี้ผู้นำอย่าง TSMC พวกเขากำลังจะก้าวไปที่ระดับ 2 นาโนเมตรแล้วซึ่งการจะตามให้ทันนั้นเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับตราบใดที่ยังไม่สามารถเข้าถึงเครื่องจักร EUV ได้ นอกจากนี้ปัญหาด้านชื่อเสียงและความไว้วางใจในเวทีโลกเนี่ยมันก็ยังไม่หมดไปนะครับเพราะล่าสุดในปี 2025 ก็เพิ่งมีข่าวการสืบสวนเรื่องการติดสินบนเจ้าหน้าที่ในยุโรปที่สำนักงานในกรุงบรัสเซลส์นะครับทำให้ความพยายามที่จะกลับไปยิ่งใหญ่ในตลาดตะวันตกอีกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวของหัวเว่ยเนี่ยมันสอนให้เรารู้นะครับว่าความทรหดอดทนและความมุ่งมั่นในการพึ่งพาตนเองสุดท้ายมันสามารถช่วยให้องค์กรผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุดมาได้ แต่ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันการถูกตัดขาดจากระบบนิเวศของโลกก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงอย่างมหาศาลเช่นเดียวกัน หัวเว่ยอาจจะชนะสงครามเพื่อความอยู่รอดในบ้านของตัวเองได้แล้วนะครับ แต่ สงครามเพื่อความไว้วางใจในเวทีโลกนั้นพวกเขาก็ยังคงต้องต่อสู้ต่อไปอีกยาวไกลนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของหัวเว่ยใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก Reuters Bloomberg Wall Street Journal Financial Times และ Behind Asia สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ